สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปดูช่องลูกแม็กมาเนาะ แม่กะบ่ค่อยได้ไปเบิ่งช่องอื่นปานใด ไปดูช่องลูกแม็กมาก็ว่าลูกอาชิตะไปหาจอบแต่ช่องลูกหั่นล่ะ บ่ได้ไปหาข่าวเองดอก ว่าลูกอาชิตะโพสต์ว่า ไปเป็นเจ้าภาพร่วมกันทำบุญไม่ต้องเอาหน้า ไม่ต้องอยากได้หน้าจั่งซี้แหมค่ะ มันก็คือคนเฮามันก็หลายความคิด หลายหลายแบบ บางคนเขาก็อยากจะมีตัวตน มันคิดไม่เหมือนกัน หลายความคิด แต่ทั้งหมดทั้งมวลพวกเขาก็ฮักอีหล่านั่นแหละ ไม่ว่าใครจะทำบุญอยากได้หน้า หรือจะไม่เอาหน้า เป้าหมายกับเขาก็ฮักอีหล่า ก็คือซัพพอร์ตน้อง แม่มองว่าก็ไม่เป็นไร สำหรับใครที่ทำบุญแล้วอยากเอาหน้าแบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติ แม่ก็อยากเอาหน้าเหมือนกัน ถ้ากูไม่อยากได้หน้ากูก็ไม่โพสต์ว่าซั่น นะคะ อันนี้มันอยู่ที่มุมมอง อยู่ที่ใครจะมองยังไงนะคะ แม่หญิงมอง แม่หญิงว่าอย่างนั้น แต่มันก็ห้ามกันไม่ได้หรอก ทุกคนก็มีความคิด มีความ คือบางคนเขา ถ้าคิดเหมือนกันมันก็คงไม่ทะเลาะกันหรอก ที่ทุกวันนี้คนทะเลาะกันเพราะอะไร เพราะเขาคิดไม่เหมือนกัน แต่แม่ก็ชื่นชมหมดนะ FC ล่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านฮักหลังไหนแม่ก็ FC ทุกคนแม่นี่กราบกราบเลยค่ะ คนเราก็จะได้ไปร่วมงานเนี่ย มันต้องเสียสละเวลาทำงาน หนึ่ง สอง กำลังทรัพย์ แม่เห็นใจ แม่เข้าใจนะ เพราะว่าบางคนไปเขาก็อยากจะมีตัวตนล่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ ไปก็อยากมีตัวตนแน่ อยากให้คนเห็น อยากว่าฉันก็มาแล้ว บางทีเขาอาจจะไม่ได้อยากได้หน้าก็ได้ แต่เขาก็อยากจะให้ FC เห็นว่าเขาก็มานะ จังซี่ไหมค่ะ แม่เข้าใจหมดละ ที่ลูกอาชิตะโพสต์ อาชิตะโพสต์ก็ อาชิตะก็อาจจะมองในมุมของเขา เนี่ยเห็นไหม แม่และลูกอาชิตะก็จะคิดกันคนละมุม แต่สุดท้ายแล้วพวกเราก็ไปในทิศทางเดียวกัน เป้าหมายอยู่ที่ใคร อยู่ที่อีหล่า แม่เข้าใจหมด คนที่ไปทำบุญเขาก็อยากมีตัวตนอยากได้หน้า แม่หญิงก็อยากได้หน้าคือกัน อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ ทุกคนก็อยากสิมีหน้ามีตา อยากจะมีส่วนร่วม อยากให้คนเห็นว่า โอ้ย ฉันมาถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋งแล้วเด้อ สินะ เป็นเรื่องปกติ คือสิบ่ต้องน้อยอกน้อยใจดอก มันอาจจะมีใครน้อยอกน้อยใจก็บ่ต้องน้อยใจเด้อ พวกคุณสุดยอดแล้วจ้า สิบ้านฮักหลังใด FC คนใดที่ไปบ้านอีหล่าดีเบิดค่ะ แม่หญิงว่าดีสู่คน มันเป็นการเสียสละนะ เสียสละทั้งเวลาทำงาน เสียสละทรัพย์ส่วนตัว อย่างน้อยพวกเขาก็ไปนะเว้ย แม่หญิงอ่ะอยู่ไกล อยู่สุราษฎร์นะบ่ได้ไปนำเขา ได้แต่ตบมือตบมือตบมือได้แต่ชื่นชม คนที่ไปฮอดจอดถึงเนี่ยแม่นับถือหัวใจเพิ่นหมดล่ะ ถ้าเพิ่นสิอยากได้หนาบ้างก็บ่เป็นหยัง ให้กำลังใจให้กำลังใจ คนเฮามันก็ คิดบ่คือกัน ทุกคนล้วนแต่มีเหตุผลเป็นของตัวเอง ถ้าเราอยากให้คนอื่นคิดเหมือนเรามันก็เป็นไปไม่ได้ ต่างคนคิดต่างมุมมอง แล้วแต่เฮามองว่าดีก็ดี มองว่าบ่ดีมันก็บ่ดี มองว่า ใช่ก็ใช่ แค่เราเข้าใจกันนะคะ ถ้าเรา คิดว่า เป้าหมายคืออีหล่าเพราะฉะนั้น ปัญหาที่เกิดขึ้นมาแม่มองว่าเป็นเรื่องเล็กๆมันสามารถมองก้าวข้ามได้บ่ต้องเอามาใส่ใจดอก มองไปที่ว่า พวกเขามีน้ำใจที่ไปหาอีหลามากกว่า ให้มองตรงว่า ต้องชื่นชมบ้านฮักทุกหลัง FC ทุกท่านที่เดินทางไปร่วม กฐินนำอีหลา อันนี้น่าชื่นชมนะคะ ส่วนประเด็นอื่นแม่มองว่าเป็นเรื่องปกติ ไม่ได้เลวร้ายอะไรไม่ได้ วันหลังก็ถ้าใครแบบอยากจะ ไปร่วม ทอดผ้ากฐินหรือไปร่วมถวาย ผ้าไตรจีวร ก็ไปร่วมได้ ถึงเราไม่ได้ไปร่วมตรงนั้นเราก็สาธุได้ค่ะ สาธุได้ว่าเป็นอย่างไม่จำเป็นต้องไปถวายก็ได้ เพราะว่าบุญมันอยู่ที่ใจเรา ใจเราเอาเงินให้เขาไปแล้วนี่ นั่นคือเราน้อมจิตร่วมทำบุญ ถึงเราไม่ได้จับเอง สวรรค์รับรู้แล้วว่าเงินของเรา ที่แม่บอกว่า ที่บางคนบอกร่วมทำบุญกับแม่ ร่วมทำบุญกับแม่ แล้วพวกเขาก็มีความสำเร็จ เห็นไหมคะ เขาไม่จำเป็นต้องมา ทำบุญ ด้วยตัวเอง แต่สวรรค์น่ะท่านจะจดจำเจ้าของเงิน สวรรค์น่ะบันทึกเลยว่าเราโน้มจิตไปแล้วจิตมันจะเร็ว จิตเร็วมาก ในการที่ รายงานตัว พอเรานึกอยากทำบุญเราก็ทำไป สวรรค์บันทึกปุ๊บเลยนะ แค่กระพริบตา ความเร็วของจิตนะ เราไม่ต้องไปว่า ฉันจะต้องได้รับเชิญให้ขึ้นไป หรือได้ไปออกหน้าออกตาหยังก็ว่ากันไป คือคนมันเยอะ เรื่องของเรื่องน่ะ FC คือเยอะมาก ทุกคนน่ะ ไปด้วยความรัก แม่จริง ๆ แล้วแม่ก็ มองแล้วมันสวยงามหมดล่ะ มองแล้วสวยงาม มันเป็นความรัก แต่บางทีคนมันเยอะเกิน มันก็สิต้อนรับบ่หวาดบ่ไหวเนาะ มันก็สิเอิ้นขึ้นไปบ่ครบดอก คนมันหลาย ก็อย่างว่าแหละ คนเฮาคิดบ่คือกัน แต่ขอแค่เข้าใจกัน แม่มองว่าบ้านฮักทุกหลังมีค่าหมด บ้านฮัก FC ที่เดินทางไปร่วมกฐินนำอีหล่า พวกเขาล้วนแต่มีจิตใจที่รักน้องทั้งหมด ถ้าไม่รักเขาก็ไม่ไป ชื่นชมบ้านฮักทุกหลัง FC ทุกท่านที่ไปร่วมกฐินกับอีหล่า ดีเบิดจ้า เป็นกำลังใจให้ทุกคนนั่นล่ะ อย่างน้อยพวกเขาก็สละเวลา เรายังสละไม่ได้เลย เพราะเฮาอยู่ไกลเด้ แม่หญิงนี่ โอ้ย 1,000 กว่ากิโลพุ้นน่ะ ค่าใช้จ่ายแน่ ค่าเครื่องบินแน่ ไหนสิกินอีก ไปก็ให้มาลัยอีหล่าอีก มันก็หลายอย่าง เพราะฉะนั้นแม่จึงบอกว่าชื่นชมบ้านฮักทุกหลัง FC ทุกท่านที่เดินทางไปทอดกฐินด้วยตัวเอง นี่มันเป็นความตั้งใจและมันสำเร็จบุญไปแล้ว ยังไงก็ต้องชื่นชมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเด้อค่ะเด้อ โอเคจ้า สวัสดีจ้า